แสนสิริเปิด Luxury Showcase BuGaan x BackInTime โดยร่วมกับ Back in Time 94 Distributor Furniture Vintage และเครื่องเสียงจากแบรนด์ยุโรปเนรมิตบ้านเปล่ามาตกแต่งสุด Exclusive ในสไตล์วินเทจให้เป็นผลงาน Masterpiece วาง Luxury Furniture ชิ้นพิเศษ ตลอดจนไอเทมของรักของสะสมที่หายาก รวบรวมไว้ในเรสซิเดนต์แห่งนี้ นำโดยวทัญญูตันติวงศ์ Vice President Aesthetic and Interior Design มีเฮงวัฒน ฉัตรหริตมะนาวสอนศิลป์หมายนวินดา และแขกผู้มีเกียรติอีกคับคั่งเข้าร่วมงานค่ะ งาน BuGaan x BackInTime เปิดให้ผู้สนใจเยี่ยมชมโครงการแบบนัดหมายล่วงหน้า ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 ตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่วันนี้มาร่วมเปิดงานเปิดตัว เปิดตัวบ้านโครงการบ้าน
โปรเจกต์
โปรเจกต์ค่ะจริงๆเราก็เหมือนทำงานอยู่กับแสนสิริในเครืออสังหาอยู่แล้ววันนี้ก็เหมือนแบบชวนเพื่อนๆมาร่วมเปิดตัวบ้านที่เป็น sound แล้วก็ดีไซน์เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอลเลกชันใหม่หรือการเหมือนเป็นดีไซน์ใหม่ๆที่ทำให้เห็นว่านอกจากแบบบ้านตัวอย่างแล้วเรายังสามารถเอาบ้านเปล่าแล้วก็เอาเพื่อนๆมาช่วยกันดีไซน์เนี่ยกลับไปสู่ back in time รวมไปถึงว่าเราจะมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนที่บางทีไม่ต้องซื้อของที่มันใหม่เอาของเฟอร์นิเจอร์เก่ามาร่วมตกแต่งให้มันดู modern มากขึ้นและน่าอยู่มากขึ้นก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เรารู้สึกว่าภูมิใจดีกว่าที่เราได้นำเพื่อนๆมาร่วมดีไซน์มาเป็นดีไซเนอร์เป็น young designer หรือกันค่ะที่มาตกแต่งให้ BuGaan กรุงเทพกรีฑา
สำหรับโครงการนี้เราได้ตกแต่งในดูแลในส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง
จริงๆนาวมาทำเรื่องsales management รวมไปถึงหน้าที่ของนาวเนี่ยคือ New Channel Specialist คือเราจะหา connection ใหม่ๆรวมไปถึงเหมือนแบบใครที่เป็นแบบด้านดีไซเนอร์ก็ตามหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมา join part กับแสนสิริเนี่ยนาวก็เป็นคน connect ให้แล้วเราก็เหมือน represent ว่าทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนกลางให้มากกว่า ก็เป็นงานที่ challenge ค่อนข้าง challenge เหมือนกันค่ะเพราะมันมีแบบ KPI ด้วยเนาะ
ตอนนี้กลายเป็น working woman แล้ว
ก็ใช่ค่ะมันอาจจะอีก step หนึ่งที่เรารู้สึกว่านอกเหนือจากคนในวงการบันเทิงแล้วเราก็มาอาชีพอีกด้านหนึ่งก็รู้สึกสนุกมากขึ้นแล้วก็ challenge ได้เจอกับทีมงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราเป็นน้องใหม่ในอสังหาดีกว่าค่ะ
วันนี้มาให้กำลังใจเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จริงๆเพลงก็ทำงานกับแสนสิริอยู่แล้วด้วยอะค่ะแล้วก็ทำหลายๆงานกับน้องมะนาวอยู่แล้วด้วยค่ะวันนี้ก็มาดูว่า
อืม
กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถือโอกาสมาชมโครงการด้วยค่ะ
อืม อืมสักหลังไหมครับวันนี้
อุ๊ยอยากได้อยู่ค่ะ
<laughs>
<laughs> เก็บตังค์ก่อน
เออเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างพี่เพลงเข้าไปแบบบรรยากาศข้างใน
คือจริงๆโครงการนี้เคยมาแล้วแล้วก็ชอบอยู่แล้วบูก้านะคะแล้วก็แต่วันนี้ได้มาเห็นเหมือนกับว่าการ
อืม
decorate แบบใหม่ๆแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่แบบเป็นเก่ากับใหม่มาผสมกันก็คือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งในบ้านเลยแหละถ้าเกิดว่าใครมาดูก็น่าจะชอบรู้สึกว่าจะเข้ามาดูได้อยู่ในเดือนนี้ด้วยค่ะเผื่อใครสนใจ
อืม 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 อืมก็แสดงว่าตอนนี้ก็ตามหาดูบ้านใหม่อยู่หรือเปล่าอะ
ก็ไม่เชิงค่ะก็ดูไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเจอที่ถูกใจที่ลงตัวในแบบหลายๆด้านก็อาจจะพิจารณาเหมือนกัน
อืม อื ม
นิยามบ้านของเพลงเป็นแบบไหนบ้างคะ
นิยามบ้านเหรอคะ จริงๆบ้านมันอยู่กับเกี่ยวกับคนที่อยู่ด้วยมากกว่านะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงสถานที่ก็คงเป็นอะไรที่แบบอยู่แล้วสบายใจเรียบง่ายแล้วก็เป็นตัวของตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
เหมือนกับคนรัก
ที่นี่ตอบโจทย์ไหม
อุ๊ย <laughs> ที่นี่ตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์เพราะว่าคอนเซปต์เขา my home speak for myself ใช่ไหม
อื ม
ก็คือบ้านเป็นตัวตนของเราประมาณนั้น
เวลาอยู่บ้านชอบห้องไหนมากที่สุดในบ้าน
ชอบห้อง ดูทีวีค่ะเป็นคนติดทีวี
อืม
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะได้ดูทีวีกับ
กับคนที่เรารัก
กับคนที่เรารัก
ใช่ชอบห้องดูทีวีชอบห้องที่แบบมีแสง
เออ
จะเข้าแล้ว
สว่างเข้าเยอะเอ๊ะ
จะเข้าแล้ว
เราจะเข้า
เอ๊ะ
จะเข้าแล้ว
เออเริ่มเหรอ
ตอนนี้คือเกิดให้ดูแล้ว
เข้าเหรอ
ค่ะ